ยืดเส้นยืดสาย ยืดเส้นยืดสาย ให้ร่างกายแข็งแรง ออกกำลังกาย ออกกำลังกาย ให้ร่างกายแข็งแรง มา exercise มา exercise ให้ร่างกายแข็งแรง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือรายการ Exercise กายแข็งแรงนะคะ รายการเพื่อส่งเสริมการมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงค่ะ แต่ว่าแค่เพียงการรับชมรายการนั้นคงจะไม่ทำให้ร่างกายนั้นสมบูรณ์แข็งแรงไปได้ค่ะ คงจะต้องมีการลงไม้ลงมือกันด้วยนะคะ และสำหรับผู้ที่จะมาชี้แนะแนวทางให้แก่เราในเรื่องของการออกกำลังกายค่ะ ท่านมีประสบการณ์แล้วก็ทำงานทางด้านการออกกำลังกายนะคะ อาจารย์สิทธาพงษ์พิบูลค่ะ จากคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อาจารย์คะก่อนที่จะลงลึกไปในรายละเอียดของการออกกำลังกายเนี่ยนะคะ อยากให้อาจารย์ช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมนะคะ บอกถึงความสำคัญนะคะ แล้วก็รวมไปถึงว่าทำไมคนเราจะต้องมีการออกกำลังกายกันด้วยค่ะ
การออกกำลังกายถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะฮะในในในของแต่ละบุคคลนะครับในปัจจุบันเนี่ยเราที่ทราบกันดีก็คือว่าสิ่งเอื้ออำนวยความสะดวกเดี๋ยวนี้เนี่ยมันเยอะมากขึ้นนะครับเช่นรถยนต์โทรศัพท์มือถือนะครับ ลิฟต์อะไรพวกนี้แล้วทำให้เรามีกิจกรรมทางกายที่น้อยลงเพราะฉะนั้นการที่มีกิจกรรมทางกายที่น้อยลงเนี่ยมันเป็นความเสี่ยงต่อการที่จะเกิดโรคต่างๆแล้วก็เป็น สิ่งหนึ่งที่ทำให้เกิดพวกภาวะอ้วนนะครับพวกไขมันในเลือดสูงนะครับแล้วก็ถ้าเราไม่ไม่ไม่ออกกำลังกายเพิ่มด้วยเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นจำจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องออกกำลังกายแล้วในสมัยก่อนเนี่ยเราไม่มีสิ่งเอื้ออำนวยความสะดวกพวกนี้ทำให้เราต้องมีการเคลื่อนไหวร่างกาย อย่างมากนะครับเพราะว่าถ้าเราเคลื่อนไหวร่างกายเยอะนะครับมีการเคลื่อนไหวร่างกายเยอะทำ นู่นทำนี่เยอะเดินเหินเยอะเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องออกกำลังกายมากแต่ถ้าเรามีกิจกรรมทางกายน้อยจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องต้องออกกำลังกาย
จะว่ากันง่ายๆก็คือหลายๆคนเนี่ยเริ่มจะขี้เกียจมากขึ้นเพราะว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆมากมายนะคะทีนี้ถ้าจะพูดถึงว่าในวัยต่างๆนี้นะคะอาจารย์คะ
ใช่ใช่ ครับ
ทุกวัยไหมที่จะต้องควรจะต้องมีการออกกำลังกายแล้วก็มีวัยไหนเป็นพิเศษไหมคะที่จะต้องเพิ่มการออกกำลังกายเป็นพิเศษมากกว่าวัยอื่นๆไหมคะ
ครับก็ทุกเพศทุกวัยนะครับควรจะมีการออกกำลังกายเช่นในเด็กนะฮะเด็กก็จะเป็นต้องออกกำลังกายนะครับอาจจะได้ช่วยเรื่องการเจริญเติบโตเรื่องทักษะในการเคลื่อนไหวนะครับ ผู้ใหญ่ในวัยทำงานนี้ก็จำเป็นที่ต้องออกกำลังกายเช่นกันเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดโรคไม่ให้เกิดภาวะอ้วนนะครับช่วยทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ในคนสูงอายุก็จำเป็นต้องออกกำลังกายและในคนกลุ่มคนสูงอายุเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าพอคนที่อายุมากขึ้นการเคลื่อนไหวร่างกายก็จะลดลงไขมันก็จะเพิ่มขึ้นโรคต่างๆก็มีมีโรคประจำตัวด้วยนะครับเพราะพอออกกำลังกายแล้วเนี่ยก็จะช่วย บำบัดโรคพวกนั้นให้ดีขึ้นแล้วก็เป็นช่วยการส่งเสริมทำให้สุขภาพเขาแข็งแรงด้วย
นั่นก็หมายความว่าทุกๆวัยเนี่ยมีความสำคัญนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าในวัยสูงอายุเนี่ยคงจะต้องมีการใส่ใจมากเป็นพิเศษนะคะแต่ที่สำคัญก็คือต้องมีการระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยเหมือนกัน
ต้องมีการระมัดระวังด้วยเป็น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 พิเศษด้วยนะครับในคนสูงอายุนะถ้ามีโรคประจำตัวนะครับก่อนที่ออกกำลังกายก็คือควรที่จะ พบแพทย์ก่อนนะครับดูว่าโรคเนี่ยเป็นโรคอะไรนะครับอย่างเช่นสมมุติว่าเป็นโรคหัวใจก็ควรจะตรวจว่าเป็นโรคหัวใจชนิดไหนนะครับเพราะว่ามันมีข้อควรระวังในคนที่เป็นโรคหัวใจในการออกกำลังกายและในโรคต่างๆก็เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าเรายังคงไม่พูดถึงในรายละเอียดตรงนั้นนะครับแต่ว่าควรจะพบแพทย์ตรวจก่อนแล้วก็พบผู้เชี่ยวชาญเรื่องการออกกำลังกายเพื่อที่จะดูว่าการออกกำลังกายชนิดไหนที่เหมาะสมสำหรับคนคนนั้นในในขณะที่เป็นโรคโรคนั้นเพราะว่าในแต่ละโรคการออกกำลังกายบางชนิดก็ไม่เหมาะนะครับ
ค่ะได้ฟังแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะก็เป็นการยืนยันว่าทุกวัยนั้นการออกกำลังกายสำคัญหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราคงจะต้องมาลงในเรื่องของรายละเอียดของพื้นฐานการออกกำลังกายนะคะเราก็จะเริ่มต้นด้วยการให้ความรู้กับคุณผู้ชมก่อนดีกว่านะคะว่า เอ่อเรามีการแบ่งประเภทของการออกกำลังกายยังไงบ้างคะอาจารย์
ก็การออกกำลังกายจะแบ่งเป็นสองประเภทนะครับโดยทั่วไปเราก็จะได้ยินว่าการออกกำลังกายแบบแอโรบิกนะครับโดยทั่วไป
ค่ะ คุ้นเคย
คุณเคยใช่แล้วแบบแอโรบิกนี่เป็นอย่างไรโดยทั่วไปถ้าพูดถึงการออกกำลังกายแบบแอโรบิกคนก็จะคิดว่าต้องไปเต้นแอโรบิก ไปเต้นตามลานที่เราเต้นกันทั่วไปแต่ที่จริงไม่ใช่นะครับ
ค่ะ
การออกกำลังกายแบ่งเป็นสองประเภทแบบแอโรบิกแล้วก็แบบ anaerobic นะครับแอโรบิกในที่นี้ก็คือเป็นการออกกำลังกายที่ มีการเคลื่อนไหวโดยใช้กล้ามเนื้อส่วนต่างๆของร่างกายในการเคลื่อนไหวนะครับแล้วก็ออกซิเจนในการสร้างพลังงานเนี่ยพื้นฐานเนี่ยก็คือออกซิเจนเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปร่วมในการสร้างพลังงานขั้นพื้นฐานได้ในระดับเซลล์ นะครับคือว่าความหนักมันไม่หนักเกินไปความต้องการของออกซิเจน แล้วก็ในการ supply demand เนี่ยมันพอเพียงกันนะครับแล้วก็ออกซิเจนสามารถไปถึงเซลล์แล้วก็เซลล์สามารถจะดึงเอาออกซิเจนตรงนั้นไปใช้ได้เพื่อสร้างพลังงานนะครับอันนี้คือแบบแอโรบิกส่วนแบบ anaerobic อีกอย่างนึงก็คือเป็นการออกกำลังกายที่ ตรงกันข้ามก็คือว่ามันค่อนข้างจะรวดเร็วทำระยะสั้นๆค่อนข้างจะรุนแรงนะครับแล้วออกซิเจนเนี่ยไม่สามารถที่จะลงไปถึงเซลล์คือว่าไปถึงเซลล์แต่ว่าเซลล์เนี่ยมีความต้องการต่อพลังงานพื้นฐานเนี่ยมาก ออกซิเจนไม่สามารถจะเข้าไปร่วมในการสร้างพลังงานพื้นฐานนี้ได้เพราะฉะนั้นเซลล์ต้องดึงเอา พวกน้ำตาลที่เก็บสะสมไว้เนี่ยมาสร้างแทน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นจะแตกต่างกันสองอย่างนี้
แต่รู้สึกว่าจะออกเสียงใกล้เคียงมากเลยนะคะ
ใกล้เคียงกันมากครับ
ก็คือ aerobic
กับ anaerobic
anaerobic นะคะ
ฮะ anaerobic ครับ
ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของรูปแบบการออกกำลังกายกันบ้างนะคะอาจารย์ว่ารูปแบบการออกกำลังกายเนี่ยเราสามารถที่จะออกกำลังกายได้กี่รูปแบบบ้างคะ
ครับก็โดยทั่วไปจะแบ่งเป็นสามรูปแบบใหญ่ๆนะครับก็คือหนึ่งการออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างความคงทนของร่างกายนะครับ
ค่ะ อืม
ออกกำลังกายเพื่อทำให้ระบบหัวใจปอดและหลอดเลือดมีความแข็งแรงนะครับนี่คือรูปแบบที่หนึ่ง
ค่ะ
นะครับโดยทั่วไปอันนี้ก็คือเป็นการออกกำลังกายที่เคลื่อนไหวแบบต่อเนื่องเป็นระยะเวลายาวๆนะครับเช่นเดิน เดินเดินรอบสนามฟุตบอลการวิ่งการว่ายน้ำการขี่จักรยานการเต้นแอโรบิกอันนี้ก็คือเป็นการออกกำลังกายในระยะเวลาหนึ่งเพื่อเสริมสร้างความคงทนของระบบหัวใจปอดและหลอดเลือด
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับอีกรูปแบบหนึ่งก็คือเป็นการออกกำลังกายที่เสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ
อืม
นะอันนี้ก็คือเป็นการออกกำลังกายแบบระยะสั้นๆนะครับ
ค่ะ
เช่นยกน้ำหนักยกดัมเบลใช้ยางยืดสิ่งต่างๆเหล่านี้เพื่อทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้นนะฮะส่วนรูปแบบที่สามก็เป็นการออกกำลังกายที่เสริมสร้างความยืดหยุ่นของข้อต่างๆนะครับหัวไหล่เข่าหลังอะไรนี้นะครับก็เป็นการฝึกยืดเหยียดยืดกล้ามเนื้อนะครับหรือว่าเล่นโยคะนะครับหรือว่าทำกิจกรรมที่ทำให้ความยืดหยุ่นของตัวเราเนี่ยดีขึ้น
ค่ะก็ได้ทราบกันไปแล้วนะคะว่ามีการออกกำลังกายนั้นสามรูปแบบด้วยกันนะคะทีนี้มาถึงเรื่องของการเริ่มต้นการออกกำลังกายบ้างดีกว่าค่ะอาจารย์สมัยเด็กๆเนี่ยรวมไปถึงในปัจจุบันนี้หลายคนก็คงจะทราบว่าก่อนออกกำลังกายเนี่ยมันต้องมีการ warm up กันก่อนอยากให้อาจารย์พูดถึงความสำคัญนะคะแล้วก็ การ warm up เนี่ยมันคืออะไรจำเป็นอย่างไรคะ
ครับก็การ warm up เนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะบอกว่าควรออกกำลังก่อนออกกำลังกายควรจะ warm up นะครับเพื่อที่ป้องกันการบาดเจ็บนะฮะแต่ที่จริงแล้วเนี่ย warm up ถามว่าจริงๆแล้วถ้าตามการศึกษาเนี่ยไม่ได้ ช่วยป้องกันการบาดเจ็บแต่ว่าในการศึกษาเนี่ยพบว่าการ
ค่ะ
warm up ก่อนเนี่ยช่วย ชะลอการเกิดความอ่อนล้าลงไปได้เพราะฉะนั้นถ้าถ้ากลับมาคิดดูก็คือว่าการที่เกิดความอ่อนล้าสมมติเราออกกำลังกายไปหนึ่งชั่วโมงเนี่ยแล้วเกิดความอ่อนล้าแล้วเราต่อไปเนี่ยก็คือความอ่อนล้าเนี่ยส่งผลให้เกิดการบาดเจ็บ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นการที่
อื ม
warm up เนี่ยเรายืดเวลาการอ่อนล้าก่อนที่ร่างกายจะเกิดความอ่อนล้าเพราะฉะนั้นในในทางกลับกันก็คือถ้าคิดกลับไปใหม่คือมันมันก็มีในเชิงทางอ้อมก็ช่วยป้องกันอยู่บ้างเพราะมันช่วยยืดเวลาความอ่อนล้านะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วการ warm up เนี่ยคือทำให้ร่างกายเนี่ยเตรียมพร้อมก่อนที่จะออกกำลังกายนะครับก็คือว่าทำให้กล้ามเนื้อเริ่มยืดหยุ่นมีเลือดไหลเวียนไปสู่กล้ามเนื้อได้มากขึ้นนะครับแล้วก็กล้ามเนื้อแล้วก็อวัยวะต่างๆพร้อมที่จะออกกำลังกายนะครับแล้วในทางศึกษาก็พบว่าอย่างเช่นคนที่เป็นพวกโรคหลอดเลือดหัวใจตีบตันมีอาการแน่นหน้าอกนะฮะแล้วเขาได้ทำการ
ค่ะ
warm up ก่อนก่อนที่จะออกกำลังกายเนี่ยการที่เขาออกกำลังกายเนี่ยเขาไม่มี ภาวะแน่นหน้าอกเกิดขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นจำเป็นที่จะต้องออกกำลังกายนะครับถึงแม้ว่าเราไม่เป็นโรคก็เถอะแต่ว่าการที่จะ warm up เนี่ยเราจะช่วยทำให้เราร่างกายเราอ่อนล้าช้านะครับยืดเวลาความอ่อนล้าลงไปได้
นั่นหมายความว่าสิ่งนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะต้องคำนึงถึงเสมอก่อนที่เราจะเริ่มต้นออกกำลังกายใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ควรจะ
นะคะ
warm up ก็คืออย่างน้อยใช้เวลาสักประมาณห้าหรือสิบนาทีนะครับทำช้าๆอย่างเช่นจะสมมติเราจะวิ่งก็คือให้เราเดินช้าๆสักสิบนาทีแล้วก็ค่อยเริ่มวิ่ง
อืม ค่ะ
นะ
อืมเพราะฉะนั้นหลายคนที่สงสัยนะคะว่าเอ๊ะทำไมต้อง warm up นะคะวันนี้ก็ได้หายสงสัยแล้วแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าอย่างที่อาจารย์ย้ำว่าทุกครั้งนั้นจำเป็นค่ะเพราะว่าจะช่วยเราในหลายๆเรื่องเลยนะคะทีนี้พอมาถึงเรื่องของการออกกำลังกายอยากจะให้อาจารย์แนะนำนะคะว่าเราจะมีวิธีการเลือกการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับตัวเราแต่ละวัยนี้อย่างไรคะ
รูปแบบที่ออกการการออกกำลังกายนะครับจะเลือกแบบไหนก็คือมันมีอยู่หลายปัจจัยเหมือนกันก็คือหนึ่งต้องเป็นกิจกรรมที่
ค่ะ
เรา ชอบนะครับให้ความเพลิดเพลินกับเรานะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ชอบนะฮะ
อืม
เราก็
ก็จะรู้สึกว่า
ใช่ทำได้ไม่นาน
ไม่ ไม่อยากทำละ
ใช่ใช่ทำได้ครั้งสองครั้งก็จะเลิกอย่างเช่นเพื่อนเราไปวิ่งแล้วเราเขาก็บอกว่าวิ่งเนี่ยดีนะเราก็ไปวิ่งกับเขาเราแบบโอ้วิ่งแล้วเหนื่อยมากเลยก็ไม่ไหวเราก็ไม่ทำนะครับเพราะฉะนั้นต้องเป็นความสิ่งที่เราชอบให้ความเพลิดเพลินเราทำแล้วเรา
ค่ะ อืม ค่ะ
enjoy นะครับอย่างเช่นตัวอย่างเช่นถ้าวิ่งเราชอบวิ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วิ่งบนลู่วิ่งในในฟิตเนสกับวิ่งในสัตว์ภาคสนามอย่างเงี้ย
ค่ะ
วิ่งบนลู่วิ่งถ้าวิ่งคนเดียวก็จะรู้สึกอ่าไม่ไหวเบื่อน่าเบื่อวิ่งไม่ไปไหนเลยนะครับส่วนถ้าวิ่งในภาคสนามก็อาจจะทำให้มีความเพลิดเพลินมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นต้องดูด้วยว่าเราชอบไหมกิจกรรมที่เราทำนะฮะ
อืม ค่ะ อืม
ให้ความเพลิดเพลินกับเราหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับอันที่สามก็คือกิจกรรมนั้นไม่ควรที่จะส่งผลหรือก่อให้เกิดการบาดเจ็บ นะครับเพราะว่า
ค่ะ
ออกกำลังกายแล้วถ้าเกิดการบาดเจ็บเราก็ต้องหยุดแล้วก็จะส่งผลให้สมรรถภาพของเรา ลดลงแล้วเราก็ต้องกลับมาเริ่มออกกำลังกายใหม่นะครับเพราะฉะนั้นต้องเป็นกิจกรรมที่ไม่เสี่ยงต่อการให้เกิดการบาดเจ็บนะครับอย่างเช่นถ้าเราไม่เคย
อืม
เล่นฟุตบอลมาก่อนนะครับหรือว่าเล่นนานๆเล่นทีไปเล่นพยายามไปเล่นเป็นประจำอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บได้หรือว่าร่างกายเราไม่แข็งแรงพอ นะฮะอันที่สี่ก็คือไม่ควรที่จะเป็นกิจกรรมที่
ค่ะ
ทำให้เราเนี่ยต้องเสียค่าใช้จ่ายมาก นะครับเพราะถ้าสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายต้องซื้อนู่นซื้อนี่อุปกรณ์อะไรเยอะๆมันก็ทำให้เราไม่อยากออกกำลังกายนะครับเพราะฉะนั้นต้องเลือกรูปแบบที่มีปัจจัยทั้งสี่อย่างพวกนี้นะครับแล้วก็ดูด้วยว่าอีกการนึงก็คือต้องดูด้วยว่าเรามีสภาพของเราสมรรถภาพของเราเนี่ยเป็นยังไงมีโรคประจำตัวไหมนะครับถ้าสมมุติว่าตัวอย่างถ้าเป็นพวก
ค่ะ
โรคหัวใจนะครับ ไปออกกำลังกายที่หนักๆนะครับไปแข่งขันกีฬาที่แบบแข่งขันเล่นออกกำลังกายโดยแบบเตะฟุตบอลวิ่งไล่ เตะวิ่งขึ้นวิ่งลงสนามเนี่ยอาจก็อาจจะเกิดความเสี่ยงต่อการที่จะเกิดภาวะฉุกเฉิน ได้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นต้องต้องต้องดูสังเกตพวกนี้นะครับแล้วถ้าสมมติว่าจะเป็นการเสริมสร้างกล้ามเนื้อโดยการยกน้ำหนักก็ต้องดูว่าเรามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับอุปกรณ์ไหนที่หาซื้อได้ง่ายไม่ไม่สิ้นเปลืองนะครับแล้วก็ต้องดูว่าความแข็งแรงหรือสมรรถสมรรถภาพของเราในขณะนี้เป็นอย่างไรนะครับเพราะถ้าสมมติว่าจะ
ค่ะ ค่ะ
ทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงไปยกดัมเบลหรือยกเวทเลยทั้งๆที่เราไม่เคยเล่นมาก่อนมันก็อาจจะไม่เหมาะสมเราอาจจะต้องเริ่มที่แบบใช้เป็นอะไรที่เป็นมีแรงต้านเช่นยางยืดก่อนเพื่อพัฒนากล้ามเนื้อให้แข็งแรงก่อนที่จะไปเล่นอะไรที่มันหนักมากไปกว่านั้น
ค่ะคุณผู้ชมก็คงจะพอเลือกได้แล้วนะคะว่าการออกกำลังกายแบบไหนที่จะเหมาะกับตัวคุณผู้ชมเองเนี่ยนะคะก็พอพูดถึงเรื่องของการออกกำลังกายเมื่อสักครู่นี้ที่อาจารย์บอกว่าเออพอเราออกกำลังกายไปแล้วเนี่ยเราไม่แน่ใจว่าเอ๊ะ พอหรือยัง เหนื่อยอีกนิดไหมอีกนิดนึง แค่ไหนถึงจะพอคะอาจารย์คะ
ฮะ เวลาเราออกกำลังกายเนี่ยเราต้องออกกำลังกายให้ถึงระดับหนึ่งที่จะทำให้พัฒนาให้สุขภาพของเราเนี่ยสุขภาพและสมรรถภาพของเราเนี่ยแข็งแรงนะครับ ออกกำลังกายแล้วเนี่ยควรจะได้ประโยชน์สองสองทางก็คือหนึ่งทางที่หนึ่งคือทางด้านสุขภาพสุขภาพในที่นี้คือสุขภาพแข็งแรงช่วยลดระดับไขมันในเลือดอะไรต่างๆนะครับแล้วก็อีกทางหนึ่งก็คือต้องช่วยพัฒนาให้สมรรถภาพของเราเนี่ยก็คือการทำงานของหัวใจปอดและหลอดเลือดเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ออกกำลังกายทุกชนิดได้ทางด้านสุขภาพทำให้พัฒนาทางด้านสุขภาพแน่นอนการเดินการวิ่งนะครับแต่ว่าออกกำลังกายบางชนิด
ค่ะ
ถึงจะส่งผล ให้สมรรถภาพเนี่ยสมรรถภาพหัวใจเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะครับถ้าเปรียบเทียบการเดินกับการวิ่งนะครับ
อืม ค่ะ
การเดินเนี่ยส่งผลถึงสุขภาพให้สุขภาพดีนะครับแต่ว่าไม่ส่งผลถึงด้านทางด้านสมรรถภาพของหัวใจให้ทำให้หัวใจเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้น
ค่ะ
ถ้าทำการวิ่งจะส่งผลทั้งสองด้านทั้งสุขภาพและสมรรถภาพนะครับเพราะฉะนั้นแต่ว่าเราก็ต้องเลือกด้วยว่าอันไหนเหมาะคือว่าไม่ได้ไม่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนต้องวิ่งนะครับเพราะมันคนบางกลุ่มวิ่งไม่ได้นะครับเช่นคนที่อ้วนคนที่มีปัญหาเรื่องเข่านะครับหรือว่าคนที่สูงอายุมากๆมีปัญหาเรื่องกระดูกพรุนอะไรต่างๆนะฮะแล้วก็กลับมาที่ว่า
ค่ะ อืม
จะรู้ได้ไงว่าออกกำลังกายแล้วเหนื่อย มากพอหรือเปล่านะครับเพราะบางทีออกแล้วโอ้เหนื่อยใจแทบขาดหยุด
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะก็คือให้ ใช้สองวิธีก็คือวิธีแรกก็คือให้จับชีพจรตัวเอง
อืมจับชีพจรตัวเอง
นะครับ ใช่จับชีพจรที่ข้อมือหรือว่าที่ต้นคอนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ดูว่าก่อนที่เราจะเริ่มออกกำลังกายเนี่ยให้ดูว่าหัวใจเราเต้นเนี่ยขณะที่เรานั่งพักเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับสมมุติว่าอยู่ที่แปดสิบ
ค่ะ
นะฮะจับแล้วเราก็ออกเดินสมมุติเราใช้การเดินเป็นการออกกำลังกายก็คือเดินเดินไปสักห้านาทีสิบนาทีจับชีพจรใหม่ดูว่าประมาณเท่าไหร่นะครับสิ่งที่ต้องการก็คือต้องการให้บวกชีพจรจากขนาดพักนะครับในขณะที่ออกกำลังกายให้บวกไปอีกประมาณ
อืม
ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้ง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราพักอยู่ที่แปดสิบตัวอย่างอย่างเมื่อกี้ก็คือว่าในขณะที่เดินไปได้สักสิบนาทีหัวใจคุณจะเต้นประมาณหนึ่งร้อยหนึ่งถึงหนึ่งร้อยสิบ
ค ค่ะ
นะครับอันนี้ก็คือในระดับที่พอประมาณนะฮะในในในช่วงระยะแรกๆในคนที่เริ่มออกกำลังกายแรกๆนะครับส่วนในวิธีหนึ่งที่วิธีที่ใช้แล้วปลอดภัยก็คือให้วิธีที่เป็นการพูดคุยนะครับคือว่าถ้าเราออกกำลังกายไปแล้วเราหัวใจเราเต้นแรงเรารู้สึกเหนื่อยแต่ว่าเรายังสามารถพูดคุยได้นะฮะอันนี้ก็คือถือว่าในอยู่ในระดับที่เหมาะสมที่เขาถามมาเราสามารถตอบได้เราก็สามารถจะถามเขาเขาตอบได้แต่ถ้าเรา
อืม อืม ค่ะ
ออกกำลังกายแล้วเราไม่สามารถที่จะพูดคุยได้คือว่าเขาถามมาเราตอบไม่ได้เราแบบต้องหายใจนะครับ
นั่นคือต้อง
เหนื่อยไปหนักไปนะครับเพราะฉะนั้นต้องชะลอลงนะครับลดลดความหนักลงแต่ในทางกลับกันก็คือว่าถ้า
อืมค่ะ
เราพูดปร่อเลยนะครับ เขาตอบเราไม่ได้อันนี้คือเราพูดแล้วคือคือพูดแบบ ถามตลอดอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็อาจจะแสดงให้เห็นว่าเราออกกำลังกายหนักไม่พอเพียง นะครับเพราะฉะนั้นใช้การพูดคุยเอานะครับเป็นการเป็นการควบคุมความหนัก
ค่ะ
นะครับความเหนื่อยตรงนี้
บางคนค่ะอาจารย์ค่ะบอกว่าเนี่ยบอกว่าวันหนึ่งความถี่ในเรื่องของการออกกำลังกาย วันละ ยี่สิบ นาที สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสองถึงสาม ครั้งตกลงว่ามันเป็นยังไงกันแน่คะควรจะเป็นยังไงความถี่ในเรื่องของการออกกำลังกายของแต่ละบุคคลเนี่ยค่ะ
ในความถี่ของการออกกำลังกายนะครับออกกำลังกายกี่ครั้งต่อสัปดาห์ดีก็คือโดยทั่วไปแล้วเนี่ยถ้าเรา ไม่ สุขภาพของเราไม่ค่อยแข็งแรงเนี่ยอาจจะเริ่มที่สองครั้งต่อสัปดาห์ก่อน
สองครั้งต่อสัปดาห์นะคะ
นะครับสองครั้งต่อสัปดาห์พอไปได้สักระยะหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ค่อยๆเพิ่มเป็นสามครั้งนะครับโดยทั่วไปแล้วเราต้องการให้ได้สัก สามถึงห้า ครั้งต่อสัปดาห์ นะฮะ สามถึงห้า ครั้งต่อสัปดาห์แล้วก็อาจจะทำวันเว้นวันวันเว้นสองวันนะครับแต่ว่าไม่ควรจะเว้นห่างกันเกินสามวัน นะครับอันนี้มันมาจากทฤษฎีที่เขาในในทางศึกษาเขาพบว่าในคนที่เป็นโรคเงี้ยพวกเบาหวานความดันอะไรเงี้ย
ค่ะ
พอออกกำลังกายไปแล้วน้ำตาลในเลือดมันลดลงนะครับ
อืม
ความดันโลหิตมันลดลงแต่พอหลังจากสามวันให้หลังเนี่ยไอ้พวกนี้มันกลับขึ้นมาใหม่ เพราะฉะนั้นก็คือทฤษฎีตรงนี้ก็คือว่าให้ออกกำลังกายแต่ว่าพักเนี่ยไม่ควรเกินสามวันนะครับเพราะพอสามวันไปแล้วสิ่งที่เปลี่ยนแปลงมันจะกลับขึ้นมาเหมือนเดิม
ค่ะ อืมนะคะ
นะครับเพราะฉะนั้นต้องคือก็คือต้องออกออกให้ได้อย่างน้อยเนี่ย สามวันต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็วัน จะทำวันเว้นวันก็ได้แต่ว่าถ้าพักเนี่ยไม่ควรพักเกินสามวันแล้วก็สูงสุดก็สักประมาณห้าวันต่อสัปดาห์นะครับแต่ถ้าคนที่จะทำเจ็ดวันก็ได้แต่ว่าเจ็ดวันนี้ก็คือต้อง
ค่ะ
ออกกำลังกายในเชิงที่ว่าไม่หนักมากนะครับแล้วก็ระยะเวลาไม่มาก นะครับ
ไม่มากนี่ประมาณเท่าไหร่คะอาจารย์คะ
ประมาณสักไม่เกินหนึ่งชั่วโมง
ไม่เกินหนึ่งชั่วโมง
นะครับเพราะมีแบบบางคนแบบ ออกกำลังกายทิ้งวัน สามสี่ ชั่วโมงอย่างนี้ก็มีถ้าแบบว่าออกเยอะขนาดนั้นแล้วก็
อืม
ออกถี่มากสมมติออกเจ็ดวันวันละ สามสี่ ชั่วโมงร่างกายรับไม่ได้นะครับอีกหน่อยก็จะร่างกายก็จะมีปัญหา
ค่ะอาจารย์ค่ะเราพูดถึงเรื่องของเอ่อความถี่ไปแล้วนะคะอยากจะให้อาจารย์พูดถึงเรื่องของระยะเวลาในการออกกำลังกายแต่ละครั้งว่าควรจะมากน้อยสักกี่นาทีดีคะ
ครับ โดยทั่วไปเวลาออกกำลังกายเนี่ยเราควรจะทำให้ได้สักประมาณยี่สิบนาทีนะครับใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีนะฮะในการออกกำลังกายแต่ละครั้งนะถ้าเรา เริ่มเพิ่งเริ่มออกกำลังกายแรกๆเนี่ยแล้วยังสุขภาพสมรรถภาพร่างกายยังไม่ค่อยแข็งแรงก็คือให้ใช้สิบ ยี่สิบนาทีพอทำไปได้สักระยะหนึ่งก็ค่อยๆพัฒนาค่อยๆเพิ่มเวลาขึ้นนะครับจากยี่สิบเป็นสามสิบก็คือในการเพิ่มเวลาเนี่ยไม่ควรเพิ่มเกินสิบเกินสิบนาที นะครับจากครั้งที่แล้ว
อืม ค่ะ
ครับคือจากยี่สิบเป็นสามสิบแล้วก็สามสิบเป็นสี่สิบนะครับทำไปจนประมาณสักหนึ่งชั่วโมงก็คือเราต้องการประมาณยี่สิบถึงถึงหนึ่งชั่วโมงในแต่ละครั้งของการออกกำลังกายอันนี้ก็คือเราต้องเลือกเองว่าอันไหนที่เหมาะสมเพราะบางคนทำหกสิบนาทีไม่ได้บางคนทำยี่สิบนาทีน้อยไปนะครับแต่ว่าจุดประสงค์ก็คือให้ได้ระหว่างเนี้ยยี่สิบถึงหกสิบนาทีในแต่ละครั้งนะครับ วันนี้อาจจะทำได้สามสิบนาทีพรุ่งนี้อาจจะทำหนึ่งชั่วโมงอันนี้ก็แล้วแต่คือว่าไม่จำเป็นที่จะต้องทำอย่างเช่นหกสิบนาทีทุกครั้งไปอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือว่าในกรณีคนที่ไม่มีเวลาออกกำลังกายเวลาน้อยมากนะครับมีภาระต่างๆเยอะมากก็คือให้ทำ เป็นช่วงๆช่วงละสิบนาทีสิบนาทีตอนเช้าสิบนาทีตอนบ่ายสิบนาทีตอนเย็นแล้วก็รวมเวลาให้ได้ตามเป้าหมายอย่างเช่นอย่างเช่นต้องการหกสิบนาทีก็คือรวมเวลาให้ได้หกสิบนาทีในแต่ละวันนะครับแล้วก็หลังจากที่ออกกำลังกายเสร็จแล้วได้เวลาตามที่เราต้องการก็คือเราควรจะคูลดาวน์นะครับปรับ ปรับตัวสู่ปกติหลังจากที่ออกกำลังกายนะครับ
คำนี้หลายๆคนอาจจะคุ้นๆนะคะอยากให้อาจารย์ช่วยขยายความแล้วก็พูดถึงความสำคัญของการคูลดาวน์เนี่ยค่ะ
ครับเพราะว่าการคูลดาวน์เนี่ยหลังจากที่ออกกำลังกายแล้วเนี่ยภาวะร่างกายการทำงานร่างกายยังสูงอยู่ก็เหมือนถูกเร่งขึ้นนะครับพอเราคูลดาวน์มันก็จะค่อยๆปรับตัวลงสู่ใกล้ๆปกติอย่างเช่นหัวใจเต้นสูงพอออกกำลังกายปุ๊บหยุดออกกำลังกายเนี่ยเราไม่ควรจะหยุดเลยคือค่อยๆปรับตัวสู่ปกติก็คือคูลดาวน์ทำให้หัวใจมันค่อยๆลดลงก่อนเพราะว่าในทางศึกษาเนี่ยก็คือว่าเวลาที่เราออกกำลังกายเนี่ยหัวใจมันเต้นแรงนะครับการบีบตัวแล้วเลือดถูกส่งออกไปจากหัวใจไปเลี้ยงส่วนปลายเยอะกล้ามเนื้อก็จะช่วยบีบให้เลือดกลับกล้ามเนื้อส่วนปลายก็จะบีบเลือดช่วยบีบเลือดในขณะที่เราออกกำลังกายเนี่ยกลับเข้ามาสู่ห้องหัวใจเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรา หยุดออกกำลังกายทันทีเลยเนี่ยเลือดจะไปตกค้างอยู่ส่วนปลายนะครับแล้วมันจะกลับมาเลี้ยงกลับมาสู่ห้องหัวใจเนี่ยน้อยอาจจะทำให้เกิดภาวะฉุกเฉินได้เช่นภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดฉับพลันอย่างนั้นเพราะฉะนั้นจำเป็นที่จะต้องคูลดาวน์เพื่อจะให้เลือดค่อยๆนำเลือดเนี่ยให้เลือดเนี่ยกลับมาสู่หัวใจก่อนนะครับ
อืม เพราะฉะนั้นก็ทั้งการ warm up แล้วก็การ cool down ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มองข้ามไม่ได้เลยนะคะอาจารย์คะอยากจะถามว่าบางคนเขาบอกว่าเขาชอบแต่ว่ายน้ำอย่างเดียวบางคนชอบแต่โยคะอย่างเดียวสรุปแล้วเนี่ยคือถ้าเราชอบกีฬาประเภทใดประเภทหนึ่งอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยมัน ดีหรือไม่ดีคะหรือว่าอาจารย์มีคำแนะนำยังไงบ้าง
ครับก็ทั้งสองอย่างนะครับทั้งดีและไม่ดีในข้อดีก็คือหนึ่งเราได้ออกกำลังกายนะครับ แล้วก็ทำในสิ่งที่เราชอบทำให้เราอยากอยากออกกำลังกายแต่ข้อที่ไม่ดีก็คือว่าถ้าเราเล่นสมมติว่ายกตัวอย่างพัฒนาเล่นเรื่องโยคะอย่างเดียวนะครับเราก็อาจจะได้เรื่องความยืดหยุ่น
ค่ะ
ความแข็งแรงของกล้ามเนื้ออะไรอย่างนี้ก็อาจจะไม่ได้นะครับ
อืม
การพัฒนาทำให้สมรรถภาพของหัวใจแข็งแรงขึ้นเราก็อาจจะไม่ได้แต่ถ้าเราวิ่งอย่างเดียว
ค่ะ
เราก็จะทำให้สมรรถภาพของหัวใจเนี่ยเราแข็งแรงสุขภาพร่างกายเราดีแต่ว่าความยืดหยุ่นเราก็อาจจะไม่ได้เพราะฉะนั้นจำเป็นที่ควรควรที่จะ เลือกรูปแบบหลายๆอย่างแล้วก็ผสมผสานกันไปแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าวันหนึ่งต้องทำสองสามชนิดอย่างนั้นไม่ใช่อาจจะแบบจันทร์พุธศุกร์ทำชนิดนี้อังคารพฤหัสทำอีกชนิดหนึ่งอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นมันมีทั้งข้อดีและข้อไม่ดีนะครับแต่ว่าถ้าเราทำในสิ่งที่เราชอบเราก็สามารถที่จะออกกำลังกายได้อย่างต่อเนื่อง
เมื่อสักครู่นี้ที่เราพูดคุยในเรื่องของการวัดอัตราการเต้นของหัวใจค่ะคงจะมีหลายๆคนที่ชอบไปออกกำลังกายตามสถานออกกำลังกายเนี่ยนะคะแล้วก็เริ่มสังเกตว่าเอ๊ะเขามีเครื่องวัด อัตราการเต้นของหัวใจจริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจำเป็นไหมคะสำหรับสถานการออกกำลังกายแล้วก็รวมไปถึงตัวเราเองเวลาที่เราไปใช้บริการเนี่ยเราจะต้องให้ความสำคัญกับมันมากน้อยแค่ไหนว่า ต้องวัดนะ ก่อนจะออกกำลังกายทุกครั้งเสมอไปไหมคะ
ครับถ้าเราสามารถควบคุมด้วยอัตราการเต้นของหัวใจได้เนี่ยก็จะดีเพราะว่าเราสามารถที่จะรู้ว่าหัวใจเราเนี่ยทำงานหนักมากแค่ไหน นะครับเพราะว่าในแต่ละคนจะมีขีดจำกัดว่าหัวใจเนี่ยจะเต้นได้เร็ว
อืม ค่ะ
มากแค่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราสูงสุดหัวใจเราเต้นสูงสุดที่สองร้อยนะครับถ้าเราออกกำลังกายแล้วหัวใจเราเต้นประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบอะไรเงี้ยก็ไม่ไหวมันมันหนักไปนะครับเพราะฉะนั้นมันมันต้องมีการควบคุมนะครับในระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้ามีพวกเครื่องวัดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อัตราการเต้นของหัวใจก็จะทำให้เราสังเกต ความหนักของการออกกำลังกายได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเรามาจับชีพจรก็จะใช้เวลาในการออกกำลังกายเพราะในบางกรณีเนี่ยเราต้องหยุดออกกำลังกายต้องหยุดสมมติเราวิ่งเราต้องหยุดวิ่งเพื่อจะจับชีพจร
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีเครื่องวัดเนี่ยก็จะทำให้ทำให้เราสะดวกสบายมากขึ้น
ค่ะนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่มองข้ามไม่ได้เลยนะคะอาจารย์ขาอยากจะให้อาจารย์พูดถึงเรื่องของคนที่มักจะหาข้ออ้างว่า ไม่ว่าง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยออกกำลังกาย นะคะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมที่ มักจะมีข้ออ้างเหล่านี้ค่ะ
ส่วนใหญ่ในการออกกำลังกายเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็จะ อ้างว่าไม่มีเวลานะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเราจัดเวลาจริงๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะ หาเวลาที่ออกกำลังกายได้นะครับส่วนใหญ่ก็คือขี้เกียจว่างั้นเถอะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจัดเวลาแบ่งเวลาให้ถูกต้องเนี่ยเราสามารถที่จะก็คือใส่ใส่การออกกำลังกายเนี่ยไปอยู่ในชีวิตประจำวันของเราอย่างเช่นถ้าเราทำงานอย่างเงี้ยช่วงเวลาสักบ่ายโมงถึงบ่ายสองเราจะมีเวลาว่างเราก็เอาเวลาตรงเนี้ยไปอาจจะไปออกกำลังกายสักครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็พักสักครึ่งชั่วโมงแล้วก็มาทำงานต่อนะครับอย่างเช่นถ้าพักมีเวลาพักหนึ่งชั่วโมงเราก็สามารถที่จะไปเดินสักครึ่งชั่วโมงแล้วก็ทานข้าวสักครึ่งชั่วโมงแล้วก็กลับมาออกกำลังกายเพราะฉะนั้นต้องพยายามจัดสรรเวลาให้ถูกแต่ว่าเราก็ไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องออกกำลังกายในครั้งเดียวเพราะบางทีก็บอกเขาก็แนะนำว่าให้ออกกำลัง
ค่ะ
สามสิบถึงหกสิบ นาที
ค่ะ
นะครับแต่ว่าบางบางคนไม่มีเวลานะครับยุ่งมากเราก็อาจจะทำเป็นช่วงๆก็ได้คืออาจจะตอนเช้าก่อนไปทำงานก็อาจจะไปเดินสักสิบนาทีตอนเที่ยงมีเวลาอีกสิบนาทีก็ไปเดินสักสิบนาทีเย็นมาออกกำลังกายเพิ่มอีกยี่สิบนาทีอย่างนี้ก็ได้นะครับสะสม
อืม นั่นก็หมายความว่าสะสมได้ไม่ต้องแบบต่อเนื่องก็ได้ก็ขึ้นอยู่กับว่าลักษณะการทำงานของแต่ละคนนั้นเป็นอย่างไรนะคะแล้วถ้าเกิดบางคนบอกว่า นอกจากจะไม่มีเวลาอันนี้เป็นข้ออ้างอย่างหนึ่งแล้วนะคะเครื่องมือไม่พร้อม ไม่มีอุปกรณ์ กางเกงไม่พร้อมรองเท้าไม่พร้อม ไม่มีไม้แบตสมมตินะคะ ถ้าถ้ามีข้ออ้างเหล่านี้ล่ะคะจำเป็นเสมอไปไหมคะว่าจะต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือครบทุกอย่างนะคะอาจารย์ค่ะ
ไม่จำเป็นนะก็คือออกกำลังกายเนี่ยเราเราสามารถที่จะเลือกกิจกรรมได้อย่างที่กล่าวมาเบื้องต้นคือต้องอะไรที่เหมาะสมแล้วก็ไม่สิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายนะครับส่วนใหญ่ถ้าเราอ้างไม่มีเครื่องมืออะไรอย่างนี้อย่างนี้เนี่ยมันก็เป็นข้ออ้างอันหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามีรองเท้าคู่หนึ่งเราก็สามารถที่จะใช้รองเท้าวิ่งหรือรองเท้าเดินนั้นนะไปใช้ในการเดินการวิ่งได้เพื่อเสริมสร้างสุขภาพให้แข็งแรง
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็คงจะต้องเลือกนะคะว่าอาจจะมีกีฬาอีกหลายๆประเภทที่เราอาจจะยังมองข้ามไปนะคะจะได้ส่งเสริมสุขภาพที่ร่างกายครบทุกส่วนนะคะ คราวหน้าค่ะอาจารย์ค่ะเราจะเริ่มต้นออกกำลังกายกันอย่างเต็มที่แล้วเนี่ยนะคะควรจะมีอุปกรณ์อะไรบ้างที่คุณผู้ชมจะต้องเตรียมพร้อมค่ะ
ก็ต้องการให้ท่านผู้ชมนะฮะเตรียมอุปกรณ์เช่นที่เช่นลูกบอลลูกเล็กๆนะครับที่มีลูกบอลยางนะครับยางยืดนะครับหรือว่าถ้าไม่มียางยืดก็คือให้เอาหนังสติ๊กเนี่ยมาร้อย นะครับเข้าด้วยกันให้มันมีความยาวสักประมาณเมตรถึงเมตรครึ่งนะครับในแต่ละวงในแต่ละห่วงข้อเนี่ยก็คือให้ใช้ยางยืดสักประมาณสามวง สามถึงสี่ วงนะครับให้มีความหนืดพอประมาณนะครับอาจจะหาผ้าหรือว่าเบาะนิ่มๆมาไว้สำหรับรองเพื่อที่จะนอนลงกับพื้นนะครับแล้วก็เราก็จะใช้อุปกรณ์ที่หาได้ ในบ้านมาใช้ในการออกกำลังกายนะครับ
ก็ได้ทราบกันไปแล้วนะคะว่าอุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะมาเจอกันในครั้งหน้านั้นมีอะไรบ้างนะคะเห็นไหมคะว่าออกกำลังกายใครว่ายากได้ฟังจากอาจารย์แล้วนะคะเตรียมร่างกายแล้วก็จิตใจไว้ให้พร้อมนะคะเพราะว่าครั้งหน้าเราจะมาบริหารร่างกายข้อต่อซึ่งมีอยู่โอ้โหทั่วร่างกายของเราเลยนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์นะคะที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็เดี๋ยวในครั้งหน้าอาจารย์จะได้มาสาธิตที่เราได้ชมกันด้วยนะคะขอบคุณอาจารย์ค่ะ และวันนี้เราสองคนก็คงจะต้องลาไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในครั้งหน้า Exercise กายแข็งแรง สวัสดีค่ะ
มา exercise มา exercise ให้ร่างกายแข็งแรง